สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย มาพบกับจ๊ะจ๋าสายเลยนะคะ วันนี้เก้าโมงสิบสี่นาทีนะคะ ทุกคน สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ เมื่อเช้าจ๋าตื่นออกกำลังกายไปแต่เช้าแล้วนะคะ ทุกคน เออ วันนี้จ๋ามีธุระ ทุกคนจ๋ามีธุระจะออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวแวะมาทักทายนะคะ เดี๋ยวจ๋าอยากเออได้ความสดชื่นนะคะ จ๋าก็จะมาเติมพลังงานอีกทุกคน เมื่อเช้าอัดโปรตีนไปสองแคปก่อนปั้นหุ่นนะคะ ทุกคนก่อนปั้นหุ่นนะไม่มีความสำเร็จใดนะคะ ทุกคนที่จะไม่ใช้ความพยายามและเวลานะทุกคนนะ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ทุกอย่างต้องใช้ความอดทน และต้องมีวินัยนะคะ ทุกคน ช่วงนี้จ๋านอนดึกแล้วก็หาของกิน ของกินกลางคืนอะของกินดึกๆอะเมื่อคืนจ๋าไปกินบะหมี่เกี๊ยวอะทุกคน อร่อยมากๆจ๋ากินไปสองชามเลยนะคะจ๋ากินไปสองชามเลย จ๋ากินไปสองชามจ๋ารีบตื่นเช้ามา burn ออกกับทุกคนนะคะ รีบตื่นเช้ามา burn ออกนะคะ ทุกคน เออ ช่วงนี้น้ำหนักก็อยู่ตัวนะคะ น้ำหนักไม่ลงไม่ขึ้นนะคะ น้ำหนักไม่ลงไม่ขึ้น แต่แต่เสื้อผ้าหลวม กางเกงหลวม ชุดหลวมนะคะ เออเนี่ยกลับมาใส่ชุดนี้ได้อีกแล้วอะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนใส่ไม่ได้ มันตึงแขนนะคะ ทุกคนมา เดี๋ยวเรามาเติมความสดชื่นนะ เดี๋ยวจ๋าจะขับรถ วันนี้จ๋าจะขับรถไปธุระนะคะ ทุกคน จ๋าจะมาให้เติมพลังงานให้กับตัวเอง ว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องตอง สวัสดีค่ะ ดีใจมากเลย นะคะ ทุกคนมา เรามาเติมความสดชื่นให้กับร่างกายตัวเราก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ วันนี้จ๋ามี เคล็ด เอ่อ จ๋ามีความรู้ทุกคนจะไล่ไล่ดูในช่วงถามตอบกับนายแพทย์เปี่ยมโชคเกี่ยวกับโทษของน้ำตาลนะคะ ทุกคน วันนี้จ๋ามีความรู้มาฝากทุกๆคนเลยเกี่ยวกับโทษของน้ำตาลนะคะ ทุกคนมา เดี๋ยวเรามาเติมพลังงานก่อนนะจ๊ะ มื้อเช้ากินไปแล้วสอง ก่อนเดินทาง ก่อนเดินทางก่อนขับรถจ๋าจะกินอีกสี่แคปซูล พร้อมกาแฟอีกหนึ่งแก้วนะคะ ทุกคน จัดไปเลยค่ะ ตัวช่วยที่ดีนะคะ ตัวช่วยที่ดี เติมพลังสดชื่นระหว่างวัน ไม่อ่อนเพลีย ไม่อ่อนล้านะคะ ทุกคน เลิศนะคะ เลิศมากๆ แล้วก็เหมือนเดิมกาแฟเอพัทคอฟฟี่ของเรานะจ๊ะ กาแฟซองม่วงมา จัดไป เนี่ยแหละ ที่เลือกเพราะว่าไม่มีน้ำตาลซองเนี้ยนะ ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมัน กินกาแฟอยู่แล้วจ๋าชอบกินกาแฟมากๆทุกคนนะคะจ๋าเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากๆจ๋าลืมน้ำร้อนอีกแล้วอะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แวบมาแล้วจ้า ใส่น้ำร้อนของเราไปเลย ทุกคนค่ะกาแฟตามร้านเมื่อก่อนจ๋าก็วันหนึ่งก็หลายแก้วอยู่เหมือนกันนะทุกคนกาแฟตามร้านวันหนึ่งจ๋าหลายแก้วอยู่เหมือนกันนะทุกวันนี้จ๋ามาเจอกาแฟตัวเนี้ยอยู่เลยนะจอดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตกแค่ซองละสิบหกบาทคือเลิศมากๆเลยนะจ๊ะคือเลิศมากๆมาเลยมาเลยเข้ามาเอาสิ่งที่มันดีๆเข้าร่างกายของเราหยิบสิ่งที่ดีและมีประโยชน์เข้าร่างกายของเราน้ำตาลน้ำตรงน้ำตาลความหวานทิ้งไปเลยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนน้ำฝนสวัสดีค่ะสวัสดีคนดูสามร้อยคนดูเลยนะจ๊ะ แล้วจ๋าก็จะใส่คอลลาเจนเอนไซม์ลงไปด้วยนะคะ ทุกคนโทษของน้ำตาลเออโทษของน้ำตาล ไปย้อนดู ย้อนดูช่วงถามตอบ กับนายแพทย์เปี่ยมโชค เราได้ โทษของน้ำตาลมาฝากเพื่อนๆเออเป็นความรู้นะคะทุกคนเป็นความรู้นะ น้ำตาลทุกคนค่ะทำให้เกิดการตกขาวเกิดเชื้อราในช่องคลอดของเรานะคะทุกคน อย่ากินหวานเยอะ ผลไม้สุกอย่างเงี้ย น้ำตาลในเลือดสูงก็จะทำให้เชื้อราในช่องคลอดเติบโตได้ดีนะคะทุกคนนะโปรตีนน่ะมันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะทุกคนโปรตีนพืช ช่วยลดความเป็นกรดได้บ้างนะจ๊ะโปรตีนพืชตัวเนี้ยที่จ๋ากินไปเมื่อกี้ทุกคนช่วยลดความเป็นกรดของเราได้บ้างนะคะทุกคนนะแล้วก็ช่วยลดความรุนแรงจากการตกขาวได้บ้างแต่ทางที่ดีเลยอ่ะเออเราควรหยุดน้ำตาลทุกคนหยุดน้ำตาลหยุดผลไม้หวานนะคะช่วงนี้ก็มะม่วงสุกก็เยอะ นะมะม่วงสุก ผลไม้ที่มันหวานๆทุเรียนทุเรียนหวานมันนะทุกคนแล้วก็จะช่วยให้ถ้าเราหยุดความหวานหยุดน้ำตาลเนี่ยจะช่วยได้ถาวรดีกว่านะคะทุกคนนะจะช่วยได้ถาวรเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยทำให้เกิด โรคเกาต์ได้ด้วยนะคะทุกคนโรคเกาต์เกิดจากเหล้าเบียร์ใช่ไหมโรคเกาต์เกิดจากเหล้าเบียร์เครื่องในสัตว์อาหารทะเลนะคะทุกคนรวมถึงน้ำตาลและผลไม้ที่มีรสหวานเออรวมถึงน้ำตาลและผลไม้ที่มีรสหวานส่วนเนื้อส่วนเนื้อทานได้ยอดผักทานได้ในปริมาณที่มันพอเหมาะไม่มากจนเกินไปนะคะยอดผักนะคะทุกคนที่พอเหมาะสมกรดยูริกในเลือดสูงกรดยูริกในเลือดสูง มันก็จะ ปวดข้อตามข้อตามกระดูกเป็นเกาต์อ่ะทุกคนนะโปรตีนพืชอ่ะมีความเป็นด่างมากกว่าโปรตีนสัตว์ฉะนั้นฉะนั้นโปรตีนพืชของเราอ่ะ บางคนกินโปรตีนพืชแล้วกรดยูริก ค่ากรดยูริก ลดลงนะคะทุกคนเออคือเลิศมากๆเลยนะบางคนเกาเขาลดลงเลยนะเขากินโปรตีนพืชเนี่ยเออจากผลจากที่จ๋าฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคมานะทุกคนแล้วอยากเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนคือน้ำตาลเนี่ยโทษของน้ำตาลเนี่ยก่อให้เกิดโรคหลายๆโรคเลยนะคะทุกคนที่สำคัญเลยแก่ช้าเอ้ยแก่ทำให้เราแก่ไวมากๆนะทำให้เราแก่ไวมากๆแต่โปรตีนตัวเนี้ยไม่มีโทษมีแต่คุณประโยชน์เสียข้อเดียวคือทำให้เราแก่ช้าจ๋านี่กินตอนนี้จะตกสิบแคปซูลแล้วนะคะทุกคนแล้วช่วงนี้ช่วงนี้จ๋าเป็นช่วงที่แบบปาร์ตี้แล้วก็กินเยอะกินเยอะพักผ่อนน้อยนะคะหลุดวินัยบ้างนะคะจ๋าหลุดวินัยบ้างนะช่วงนี้นะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะทุกคนแต่เมื่อเช้าอ่ะเมื่อคืนคือจัดบะหมี่เกี๊ยวไปสองชามเช้ามาจ๋ารีบตื่นนะ รีบตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาเบลอนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะทุกคน อัดไปสองแคปแล้วเบิร์นไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะไปธุระเราต้องขับรถจ๋าก็จะมาเติมพลังงานให้กับตัวเองอีกทุกคนอัดไปแน่นๆนะคะทุกคนจ๋ารู้สึกอ่อนเพลียนะคะจ๋ารู้สึกอ่อนเพลียเนื่องจากจ๋านอนน้อยเออจ๋าพักผ่อนน้อยมาจ๋าจะมาอัดโปรตีนแล้วคราวนี้ น้ำตาลแล้วก็ผลไม้นมขนมปังมีส่วนทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ ต่ออาหารนะคะทุกคนน้ำตาลผลไม้ขนมปังทำให้เราเกิดมีส่วนทำให้เราเกิดโรคภูมิแพ้ต่ออาหารหยุดน้ำตาลภูมิแพ้ลดลงได้นะหยุดน้ำตาลภูมิแพ้ลดลงได้ผื่นคันก็ลดลงทุกคนผื่นคันก็ลดลงสวัสดีค่ะน้องปุ๋ยสวัสดีค่ะน้องทานแล้วออกกำลังกายแล้วค่ะโอ้ยดีมากๆเลยน้องปุ๋ยวิ่งปุ๋ยวินัยสุดยอดช่วงนี้พี่จ๋าวินัยหลุดนะคะช่วงนี้พี่จ๋าวินัยหลุดนะแล้วก็ร่างกายเราเมื่อไม่รวมน้ำมันมีโปรตีนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมทุกคนเออกินโปรตีนน่ะมันจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรากินแล้วเราจะมีพลังลดความอ่อนเพลียสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะกินเข้าไปทุกคนกินเข้าไปนะคะ แล้วก็มีมีมีช่วงถามตอบช่วงนึงเขาบอกว่า โปรตีนเนี่ยมันช่วยให้ผู้ป่วยในเบาหวานเนี่ยหลับสนิทคือมีน้องคนหนึ่งเขาได้ให้โปรตีนให้กับแม่เขากินนะคะเมื่อก่อนแม่เขาอะนอนไม่หลับอ่อนเพลียนะคะในผู้ป่วยเบาในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเออเมื่อทานโปรตีนพืชตัวนี้เข้าไปแล้วในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเขาอะนอนหลับ นอนหลับสนิทเช้ามาเขาก็ไม่อ่อนเพลียเขาก็สดชื่นนะคะทุกคนนะ คือดีมากๆเลยนะคะทุกคน น้ำตาลความหวานทำให้เลือดเราเป็นกรดนะคะช่วงที่เราผ่าตัดช่วงที่เราผ่าตัดเสร็จแบบไม่ควรกินหวานไม่ควรกินหวานเยอะเพื่อให้เกิดแผลน้อยที่สุดนะคะทุกคนโปรตีนเนี่ยตัวนี้จะช่วยให้แผลเราเร็วสมานเร็วขึ้นดีมากๆเลยนะ มา จ๋าเนี่ยอดนอนมากๆเลยทุกคนวันเมื่อคืนนอน ช่วงนี้จะอดนอนจะนอนได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเองนะคะทุกคนนะ ทุกคนค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและ perfect นะ ตัวเราเองก็เหมือนกัน เราอยากได้อยากเราอยากได้หุ่นที่ดีเราอยากจะมีเงินใช้ <coughs> เราต้องขยันเราต้องใฝ่หาความรู้นะคะทุกคนต้องเรียนรู้ เอาตัวเอง <coughs> เข้าไป อยู่กับคนที่เขาสำเร็จ ไปดูที่ว่าเขาทำแบบไหนกันจะเข้าไปส่องเฟซไปดูเฟซทุกคนเลยนะ ยายตองแม่น้ำฝน หลายๆคนที่เขาสำเร็จ ในในในทีมของมั่งคั่งร่ำรวยนะคะทุกคนนะคะ เขาทำแบบนี้เออเขาทำแบบนี้เขามีความสม่ำเสมอ ไม่ขาดการโพสต์ทุกคน ทำคลิปออกมาเออแล้วก็ ดีที่ดีมากๆเลยเนี่ยคือออกมาแสดงตัวตนออกมานั่งไลฟ์สดนะคะทุกคนออกมานั่งไลฟ์สด ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวข้ามผ่านมันไปให้ได้ทุกคนนะโฟกัสเป้าหมายให้โฟกัสที่เป้าหมายให้มากๆนะคะโฟกัสที่เป้าหมายให้มากๆให้มากกว่าเสียงภายนอกเสียงซุบซิบนินทาที่มันทำให้ ที่มันทำให้บางครั้ง เซลล์เราตกไป ถ้าเรามัวแต่สนใจเสียงภายนอก เรานะจ๋าเนี่ยนะจะไม่แวะเตะปากหมาระหว่างทาง เพื่อมันเสียเวลาทุกคนมันเสียเวลาเราเดินไปข้างหน้าทุกคน let go let go นะทำบ่อยๆทำสม่ำเสมอเป็นตัวของตัวเองนี่แหละเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครทุกคนนะคะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เดินหน้าไปต่อจ้ะเดินหน้าไปต่อทุกคนไม่ท้อไม่ถอยนะคะไม่ท้อไม่ถอยลุกขึ้นมานะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเอาเวลาที่เราท้อเอาเวลาที่มันเสียใจเนี่ย มาปรับเปลี่ยนทำอะไรที่มันสำเร็จกันนะคะทุกคนเออทำอะไรที่มันสำเร็จกัน จะขึ้นวันนี้เปิดร้านว่าไม่มีความสำเร็จใดนะที่จะไม่ใช้ความพยายามและเวลานะคะทุกคนดังนั้นนะทุกๆอย่างที่มันจะสำเร็จเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมีความสม่ำเสมอนะคะมีความสม่ำเสมอทำย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆนะคะทุกคนนะลุกขึ้นมาออกมา present ตัวเองลุกขึ้นมาออกกำลังกายลุกขึ้นมา สร้างตัวตนกันนะคะทุกคนนะเออลุกขึ้นมาสร้างตัวตนกันดูวันนี้จ๋าไปธุระนะคะ ทุกคนค่ะ จ๋าเนี่ยคือชุดเนี้ยคือเมื่อก่อนใส่ไม่ได้ ติดตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยดึงไม่ลง เออ ชุดเนี้ยนะไซส์ M ไซส์ M ตอนเนี้ยคือหลวมหลวมแล้วทุกคนหลวมแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้หลุดวินัยนะช่วงนี้หลุดวินัยแต่ว่าอัดโปรตีนไปแน่นๆอัดโปรตีนไปเน้นๆโอ้ยกางเกงหลวมชุดหลวมเฉยอะทุกคนนะแถมได้สุขภาพไม่อ่อนล้าไม่เหนื่อยไม่เพลียนะจ๊ะ อ่า เมื่อวาน กาแฟสี่กล่องนะคะเมื่อวานกาแฟสี่กล่อง อ่าพี่เขากินพี่เขากินดีอะทุกคนเขาก็ซื้อไปซื้อไปสต็อกไว้นะคะพี่เขาอยู่นครปฐมนะคะทุกคนพอพี่เขากลับมาบ้านเออเขาก็จะเอาไปนะคะเป็นเพื่อนรุ่นพี่กันนะคะทุกคนเป็นเพื่อนรุ่นพี่กันบ้านเขาอยู่นครปฐมนะเออกินดีมากๆพี่แกติดใจนะคะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟเหมือนจ๋านี่แหละก็เลยซื้อไปสี่กล่องเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่าเขานะหยุดกาแฟตามร้านตามร้าน กาแฟโบราณนะทุกคนพวกนั้นน่ะน้ำตาลมันเยอะใช่ไหมทุกคนเออพวกนั้นน้ำตาลเยอะพี่แกหยุดไปเลยแกบอกว่าแล้วแกกินตัวเนี้ยแกกินตัวเนี้ยตอนเนี้ยหน้าท้องแกมันไม่มีแล้วเขาก็ไม่ไม่หิวไม่หิวบ่อยนะคะทุกคนคุมหิวอิ่มนานมากๆใช่ตัวเนี้ยมันช่วยเราในเรื่องคุมหิวอิ่มนานนะคะทุกคนนะตัวช่วยที่ดีและตัวช่วยที่เลิศจริงๆนะคะทุกคนนะแกบอกว่าอีกตัวหนึ่งคือระบบขับถ่ายดีเลยโอ้โหพี่สาวคือกินแล้วได้ ได้ตามสโลแกนของกาแฟเราเลยนะ ไม่ ไม่หิวอิ่มนานไม่จุกจิก เขาทำเหมือนจ่าเลยถ้าเขาหิวหวานขึ้นมาเขาจะเลี่ยงน้ำตาลทุกคนเขาจะเลี่ยงน้ำตาลนะคะเขาจะเลี่ยงน้ำตาลแล้วก็เขาจะหยิบกาแฟตัวเนี้ยมาฉีกมาชงวันหนึ่งพี่แกก็จะกินประมาณ เต็มที่เลยอยู่สามซองนะคะถ้าหลักๆก็สองซองนะคะเขาก็จะกินตอนเช้าแล้วก็มาตอนบ่ายนะคะทุกคนถ้าวันไหนพี่แกบอกอ่อนเพลียอ่อนล้าก็จะจัดตอนประมาณทุ่มสองทุ่มอีกครั้งหนึ่ง นอนหลับ พี่แกนอนหลับเพราะอะไรเพราะว่าในกาแฟสกัดคาเฟอีนมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งซองนะคะทุกคนคือเลิศและดีมากๆนะเราได้ฟินได้รสชาติของกาแฟแต่ว่าคาเฟอีนน้อยมากๆเลยนะคะทุกคนเออกินคู่กันนะกินคู่กันจะช่วยเราเร่ง burn นะคะจะช่วยเราเร่ง burn มาเปลี่ยนหุ่นที่ มันเป็นพองเป็นหมีสวัสดีค่ะน้องแพท อ้วนดำนะมาปรับเปลี่ยนนะคะมาปรับเปลี่ยน วินัยดี ตัวช่วยดี สุดยอดนะคะขอบอกเลยออกกำลังกายยังคะพี่ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วประมาณหกโมงอัดไปสองแคปแล้วคราวนี้พี่จะไปธุระพี่ก็มาอัดโปรตีนอีกสี่ครับกับกาแฟอีกหนึ่งแก้วนะน้องนะเพราะว่ามันจะได้สดชื่นเออจะได้สดชื่นกับพี่ก็ไม่อ่อนล้าคือนอนน้อยมากนอนแค่สองชั่วโมงเองวันนี้ เมื่อคืนน่ะแล้วกินเยอะด้วยช่วงเนี้ยกินเยอะนะคะ หลุดวินัยบ่อยพี่อะช่วงนี้หลุดวินัยบ่อยสามวันแล้ว <laughs> สามวันแล้วหลุดวินัยนะคะ ทุกคนเออมาลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ลุกขึ้นมาขยับร่างกาย เติมพลังงานนะคะ เติมพลังงานเลือกสิ่งดีๆให้กับร่างกายของเรานะคะ รักตัวเองมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวจ๋าจะไปแล้วมาเจอกันในไลฟ์สั้นๆนะคะ ทุกคน โหเวลามันสายมันรีบเร่งนะคะ เวลามันสายมันรีบเร่งจ๋าก็จะมาหาตัวช่วยที่มันจะช่วยให้สมองเรา ปลอดโปร่ง ให้สมองเราคิด โอ้โหตายละวันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้าง ฉันต้องไปไหน ฉันต้องขับรถยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ มาใช้สมาธิมาฝึกสมาธิเลือกสิ่งดีๆ สิ่งที่มี ทำมันไม่ทำลายสุขภาพเราอะทุกคนมามาเอามาเข้าสู่ร่างกายเรานะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนอย่าใส่ใจกับวันวาน อย่าหวั่นไหวกับวันรุ่งทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้มันสม่ำเสมอทำวันนี้ทำย้ำๆซ้ำๆยังไงมันก็สำเร็จนะคะ ยังไงมันก็สำเร็จฝากไว้กับทุกๆคนเลยนะคะ ทุกคนขารวยๆเฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ